สวัสดีครับพบกับรายการในโซเลียนะครับ อยู่กับผมดีเจฟอฟฟิตฟักกี้ฟวยเหมือนเดิมนะฮะ ในเกม Infestation หรือเปล่าวะ มันอ่านว่าอะไรวะ Infestation Thailand นะฮะ อ่า วันนี้ผมก็มารับคำท้า นะ โอ้ย ใครมาทักเฟซกูวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส้นตีนแล้วนะ ไว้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  เสียงมันจะไปไหน เสียงจะไปไหนครับ เสียงเยอรมันอิตาเลียนอิงรวยหัวคิดอิงลิชหัวตูดเอ้ย <laughs> นะ sensitive mouse เอาโห เพิ่ม เพิ่มทำมะเขืออะไรครับ mouse wheel เย็ดเย็ด <laughs> อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ A I อะไรวะ ไม่รู้นะ ดับเบิลยู เอ็ม อะไรวะเนี่ย ไฟล์ primary file อ๋อ อันนี้ก็ language แต่ voice อะไรวะ เสียงมัน ไมโครโฟน high speaker โอเค เกมนี้มันมีพูดในเกมได้ด้วยนี่นะเออลืม เดี๋ยวผมขอลองดูนิดนึง โฟน โฟน อะไรวะ reload อ่า secondary section มันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้นะเนี่ย crouch อ่า นี่ left อันนี้นี่เอง อ่า มันจะบอก format auto run move forward อะไรวะเนี่ย อ๋อ เหมือนเดิม เออ นะครับ อ่า ตอนนี้ผมรู้ละ อืม แต่ปัญหาคือ you have no service kit a one เออ คิดคิดก็ได้วะเฮ้ย Click to a new survivor อ๋อ นี่เดี๋ยวตัวผมกลายเป็นคนที่กวนตีนเกรียนๆอย่างนี้นี่เอง นะ เฮ้ย นะ แน่เฟียวงอซอฟังเงี้ยวเย็ด ฮันเตอร์ ผมเป็นไอ้หมอนี่ดีกว่า นะ เออได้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  คิด new survivor คิดดีครับ อย่างนี้มันอยู่ไม่ได้ cannot contain that cell มันไม่ได้เหรอ อืมอืมอืมเอาตอนนี้เลยแล้วกัน นะจ๊ะ อ่า lady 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 เอ่อ inventory ผมขอดูสกงสกงสกิลสกิลกิ้วกิ้วอ๋อ เรายังไม่ได้นะครับผม เกมนี้มันเหมือนกับ เอ่อ อะไรนะ เออแป๊บหนึ่งเช็คเฟซ <laughs> มาแล้วมาแล้วอ่ะ วันนี้ก็มา เดี๋ยวนะ ผมยังไม่มี skill อะไรเลย เกมนี้ก็คือรู้สึกว่ามันจะเหมือนกับตัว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 อะไรนะ มันเหมือน เออเกม เกมอะไรอะนะ มี ไอดีวิวิติน อ่าใช่ สีแดงอยู่แล้ว โอ้โห เฮด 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 เฮดมีแค่เนี้ย เฮดเอ้ย หัวทำไมแก่แก่วะเนี่ย โอ้ย เอาเหมือนเดิมไปก่อน ขา กางเกง กางเกงเป็นไงดี กางเกง เออ สีฟ้าเหมือนเดิม นะ แอปพวยก็ได้ แอปพาย แอปพาย พาย เออ พายแอปเปิลเลย เออ โอเค skill tree อะไรวะ skill tree ผมต้องมาเริ่มเล่น อะไรใหม่เนี่ย ต้องมา survival make page ก็ได้ survival ก็ได้ เอามา จี จี มันคืออะไร จี จี good game ทุย อันนี้เป็นอาหารนะครับ เท่าที่รู้มานะ แล้วเออไบสัน ของไบสัน ไบสันหรือไบซอนนะ ไม่รู้ เรียกผิดก็ขอซอด้วง อันนี้ก็ flashlight ตอนนี้ผมมีศูนย์แล้วเลยเหรอ เออบายก็บาย อ๋อไม่เอ้ย cancel cancel หน้ากากทอง Shadow Back โอ้ย จี๊ดอะอยากบอกว่าเกมนี้มันมีอะไรที่ โอ้โห หน้ากากจี๊ดว่ะ สุดยอด สุดยอด ชอบชอบ เอาได้ได้จีสติงทุยนะไอ้ย่าโหดนะโอ้โห มีไพลงไพโล อะไรด้วย โอ้โห Splinter Cell เลยพี่น้อง เกมนี้มันทำไมอัธล็อกอะไรเช่นนี้ อ่า มี scope ด้วยนะครับ นี่ คอบลาไซไซเลนอ่า เอส เอ็ม จี Grip นะฮะ เป็นที่จับ อันนี้ก็เออ ผมยังไม่รู้ ผมก็มารีวิวย่อยๆ นี่ Reflex นะฮะ Reflex Pistol นี่ของปืน Pistol Laser อ่า Laser ติด ไม่มี Red Dot วะ อ่า นี่ไง สิ่งที่ผมจะต้องทำนะ มีอยู่สองอย่าง คือ อันเนี้ย กับ อันไหนวะ กันนี้ เออ นั่นแหละนะนี่อันนี้ก็เป็นทุ่งขนมกระหลัวกระหลัวนะจ๊ะ ตอนนี้ผมก็ อะไรวะ มีให้เลือกด้วยเจ๋งอะ อันนี้เป็นอะไรอะ อ๋อ อันนี้เป็น เป็น อันนี้เป็นธงอะไรวะนี้ เย้เจ๋งอะ เชดเชดมาเช็ด เฮ้ย คาตานะ เฟดเฟดเฮ้ย เจ๋งอะ มันต้องซื้อ ไม่ก็ เฮ้ย มีดบาลิซอง โอ้ยแหน่บาลิซองนี่มีดโปรดผมเลยเนี่ย butterfly ในมีดผีเสื้อ โอ้ยแค่นี้คนสร้างมันก็ผิดแล้ว โอ้โห อยากให้ถ้าเกิดมันมีอัปเดตมา ไม่ไม่เอานิวโดมานะเฮ้ย <laughs> โอ้ย ทุย มามามา เริ่มกัน play game ก็ได้มา เอ่อ official server private server premium server my server เออเออ my my กับ my server มา back back กัน แบบไปเถอะเสียงอาจจะเล็กเอ่อนิดหน่อยนะครับ อ่ะก็เขาเรียก game mode game world mode game world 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 full option no lock อะไรประมาณนี้ โอ้ ping เราต้องเล่นนี่ให้ join server ที เอช server กันหมดเลยนะครับ ก็เตรียมมาดูความกากของผมกันเลยแล้วกันนะ โอเค แต่งานนี้วิดีโอร่วมกับกิจกรรมลุ้นแหล่เตรียมพบกับเอ่อ Infestation กิจกรรมโปรโมชั่นรางวัล แห่กันมาเพียบ แบะเออเพียบ Nvidia Day สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะณ กิจกรรมชั้น สาม ศูนย์การค้า Fortune Town โอ้ยสายตาสั้นซอด้วงครับ <laughs> Infestation เฮ้ย แต่นี่มันก็ฟิกสวยนะ มีแจกปืนแรงๆก็ทา โอ้ยมี Barrett ด้วย แล้วก็อะไรวะเนี่ย ปืนอะไรคุ้นๆ แล้วก็มีไม้ แล้วก็มีโล่อะไรต่างๆนานา เยอะเยอะเยอะ พูดได้ว่าเยอะนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็รอมันหน่อยละกัน เดี๋ยวผมตัดไปเลยตอนนี้ก่อน อ่า มาแล้วนะครับผม โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ก็ใช้หมัด โอ้ นี่เดี๋ยวผมมาเริ่ม เออ Why ไอ ดี disconnect from server เฮ้ย <laughs> ทำไมกระโดด กระโดด กระโดดน่ารักมาก ฮึอ๋อกดชิปวิ่งเร็ว แต่เราต้อง <laughs> สอง flashlight สาม bayonet เอ้า เฉย อะไรแว เฮ้ยได้ได้ได้อะไร ทำไมมันเริ่มมืดแล้ว สวัสดีชาวโลก global อะไรวะ global เหรอ สองดิ เฮ้ย <laughs> โอ้โห เสียงนี้ โอ้ย เครียดกับเสียง ด้านหน้าอย่าบอกนะว่ามีซ้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ชิตโอ้ no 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 อย่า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 เสอะครับดี for fit fuck ฟวยอย่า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 เฮ้ยเฮ้ยว้าย เปิดไฟไลท์ยังไงวะ กด F เหรอ อะไรวะ งง งง โอ้โห ให้ตายสิ โอหลีชิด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  โอ้ยโถธรรมสังโฆอะไรอีกวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิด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  ผมนี่เหนื่อยใจ เมื่อไหร่จะมีเอ่อ ปืนบ้างวะเนี่ยผมอะ เอิ่มหนึ่งสอง Full hit already โอ้โห ล็อกล็อกมาแต่ไกล ซอมบี้โคตรล็อก โคตรพ่อโคตรแม่แห่งความล็อกมา พร้อมลุยบวก มาบวกมันไหม โอ้โห เสียงซอมบี้โคตรน่ากลัว เย็ดเค มาบวกกันไหม โอ้เช็ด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 โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้วิ่งถอยวิ่งถอยถอยหมอยวิ่งเฮ้ยเฮ้ย ทุยทุยโอ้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 ย โอ้เมื่อไหร่จะตายวะโอ้ยโหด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 คิง อุ้ยตาย ตายตายผมว่าผมตายว่ะ โอ้โหนั่นไง you die Hit by zombie โอ้ โอ้ G U N มึงเสือกไรสัตว์มึงเจอสัตว์ จี จี บนอะไรวะ โอ้ย เดี๋ยวนะเสียงแบบนี้รู้สึกใครใครมาใครมา ใครใครเสียงวิ่งขนาดนี้มันต้องเป็นคนดีครับ โอ้โหเกิดตั้งสิบเก้าตะกี้สอดวงนะครับผมคุยแป๊บหนึ่งอ่ะ ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย <laughs> โอ้โหสี่สามสองหนึ่งผมต้องเกียร์มาแล้ว โหลด Data <laughs> โอ้ผมนี่ปวดเหตุโหลดเกม Data มันจะโหลดอะไรนักหนาวะผมต้อง ใช้วิถีชีวิตอีกมากมายครับผมนะ so วันนี้ก็ <laughs> not dead ตาย สามารถมีเอ่ออันนี้ได้อีกหนึ่ง นะฮะ revive now ก็ได้โอ้ยไม่ได้ว่ะเซ็งเป็ดเราตายแล้วขอโทษ เกมนี้มันซับซ้อนอะไรวะ นะก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวจะมีพี่แบงค์แล้วก็พี่แบงค์อีกคนหนึ่งแล้วก็ พี่ตะวันทีที ทีที ซีนะฮะ ที ที ซี เออใช่นะฮะเดี๋ยวจะมา cast กันในโปรเจกต์รวมตัวคล้ายๆ UCast กับ Multiland นะครับก็คือ เอ่อ Dragon โฟร์ Gamer Team นะครับผมเนี่ยทีมโดยพี่แบงค์พี่แบงค์เอ่อ Ultimate Gamer นะครับผมก็ฝากไปกด Subscribe เลยด้วยหรือเปล่าเพราะตอนนี้พี่เขายังไม่ได้สร้าง Channel นะครับผม นะ วันนี้ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันครับผม See you again next day เจอปืนเจอปืนเจอปืน ฝากกดติดตามแล้วกดเอ่อกดไลค์ให้กับเอ่อ ทุกๆคลิปที่ผมพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับกราฟิกอะไรที่มันทำไม่ดีก็ขอขออภัยมาทำหน้าที่ดีด้วยนะครับสวัสดีวันนี้สวัสดีครับ
อ่าครับท่านผู้ชมต้องกลับมาอีกรอบนึงแล้วตะกี้ผมได้ทำการเอ่อคือไปกด shift <laughs> shift มานะครับผม special นี่ไง สเปค special นะ มูก็เออเอามาเล่นกันนะ นี่ผมก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนเผ่านะครับเป็นเออ เอออะไรวะ นะ ก็ ไม่ต่างอะไรกันเลย นี่ก็เป็นเผ่าพวกลายแล้วเผ่าที่สองอย่างที่ผมได้บอกไป เฮ้ยแต่ทำไมตัวพวกเรามันเล็กจังวะ เป็นคิลลี่นะครับ ตัวเอก หรือเปล่านะตัวลายเผ่าเอกหรือว่าเป็นพวกดีไม่รู้อะ โคตรไม่ต่างอะไรกันเลย ไม่ต่างอะไรกับเผ่าตะกี้เลย นะผมต้องมาเริ่มเล่นเกมใหม่เนี่ยโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวมันมีเกมอีกเกมนึงครับอ่านะ ผมก็จะสรรหาเกมมาให้นี่ก็เลยแบบรู้สึกเบื่อกับเกม เอฟ พี เอส แล้วก็ โมบ้า เลยมาหันมาเล่นเอ่อ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี หน่อย นะ อย่าว่ากันนะ มีอะไรก็แนะนำมาในเพจได้นะ คิริโอ้โหเล่นอย่างกากมากใจใกล้ตายละโคตรแจก โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไร ตีสองรอบตาย Save you me select another อันเนี้ยรู้ ทำไมต้องเป็นไอเตียนี่ด้วย ดูหน้ามันหน่อยดิ เฮียหน้าแม่งโคตรฮา โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรผ่านทางว่าละ โหนี่ก็โคตรแทง บาลิน บาลินไม่บอกว่ากอบลิน ตามตามหัวหน้าเราไปหรือเปล่าหัวหน้าทำไมหยุดกูเจอมึงแล้ว มาเลยเยอะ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  ช่วยบวกกันหน่อยดิเว้ย ฟันฟาวประสักไปครับฟันฟาวไป เอ้ยน้ำมันถุง ถุงถุงทอง ถุงเงินถุงทอง พอที่จะหยุดนะครับผม ไปทีหนึ่งสองสาม ตายดิเฮ้ย โอเคซับให้ด้วย โอ้เลือดเต็มอยู่เลยนี่ เห็นว่าเก่งมากนะแต่พอผมมาเล่นปุ๊บ โคตร อย่ากดโดนตัวชิปอีกขี้เกียจปิดยังแบบอนาถ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาล่วงมาล่วงเลยเออมาล่วงเลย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  เก็บ มันคืออะไรนี่อ้าวบาลินจะตายแล้วเหรอ โอ้นายนายเป็นตัวเก่งของเรามานานนะเพื่อน ฟิลิ ไอคิริมันใช้อีโต้โอ้โห ฟิลิอีโต้ด้วย โอ้มีดนายสวยมากอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเผ่านี้รู้สึกจะมีความแตกต่าง เฮ้ย เชด ทอรินโคตรฟิโอล่าบ้องตรงโอ้โห โอ้โห โว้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  สุดยอด โอ้โห เอ้ย ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าตอนนั้นสเลดติดคอบอกอย่างที่บอก โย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  โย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 โอ้โห เล่นตัวนี้แล้วมันเลยทอริน อ๋อเรามันจะเก็บ combo แม่ไม่ต่างอะไรกับพลังในคุกกี้รัน โย